อืมเออเออเออ
ยังอ่ะนะ
<laughs> เราอะ <laughs> เอ้ยน้องตูบี้ถามมันเอ็ดไอ้น่ะดึงหน้าดึงดังให้เบิ่งอยู่บ้านนี้เนาะ
บ่
ได้เต้า
อ่า บอกพี่น้องแน่ ว่าเสียไปเฮ็ดหยัง
จักแล้ว
บ่จักคือกันบ่
เอาก็บ่จักคือกัน
เออ ป้าท้องฟ้าสวยงามขนาดพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเนาะ พี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยแล้วก็อยู่ต่างประเทศนั่นเด้อ กับพ่อพ่อกับสว่างอีกคือเก่าเพื่อนพี่น้องเอ้ย พ่อพ่อกับสว่างตอนนี้ก็อยู่เฮือนแม่โจรอีกคือเก่าเนาะ ป้ามะขามน้อยผู้ อยากตามเสกระปูเพื่อนแม่โจรเว้าเด้เนาะ คุณแม่โจรเพิ่นก็อยู่ถึง เถียงหน้าเอื้อยเพิ่นเนาะจักหมอบ่จังควรคุ้มคุ้มอยู่ สว่างสีผ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะมาเบิ่ง ทางสร้างเพิ่นก่อเฮือนเนาะ ป้าพ่อช้างคนทวนอยู่สบายดีเด้อ
สบายดี
<laughs> รถเพิ่นมาเอาไปช้างอ่ะนะ
เอาบักเต้า
เอากกมังน้ำเต้า โอ้มาเอาต้นมังน้ำเต้าพี่น้อง
มันมันตก
แล้วบ้านนี้ห่มมันว่าจอดรถเนาะ
โทรบอกว่านี่คือว่าพันหนึ่งเลยเนาะ
เอาอีกสองพันเอาอีก พันเอาอีกห้าร้อยเป็นสามพันห้า
เออ ต้นละพันบ่
ฮันเขาว่าอันเขาว่าอันพันหนึ่งเนี่ยเนาะ
ไปเอารถออกก่อนสันพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าเพิ่นสิ
เอาบ่อยู่จะให้เอาเด้อ
ตัดต้นไม้เนาะ เพิ่นว่าซื้อต้นสามพันพี่น้องป้าสว่างคิดว่าบ่เป็นราคาป่านนี้เนาะมาสนห่ม
แล้วโชว์ไก่ไหน
มาสนห่มเพิ่นเย็นคักขนาดพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เพิ่นก็สิมา
ลงสวนละบาด
มาเอาเลยเนาะเพิ่นคือสิบ่ได้ตัดเนาะ เพิ่นขุด
เอาใส่ใส่รถแล้วแก เอามันใบมันได้สัก
ใบมันไปเจ้า
<laughs> ใบมันก็ป้าให้เจ้าเนาะ
ไปเจ้า
ปลูกใหม่แล้วก็มาเอาอีกที่กำไรหลายเจ้า
<laughs> ที่แรกสว่างว่าสิไปถ่าย ทางน้องสลาเฮ็ดเฮือนเนาะสิถ่ายอัน มิดอันถ่ายเพิ่น เอาต้นน้ำเต้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ
เออฮะมันก็ลงเลิกเติมไป เขาจะคอย
สามพันบาทพี่น้อง
จบ
อ้าวเนาะ
ปลูกนี่ก็ติดคือกันนี่เนาะ
ถ้าผู้ใดมีนี่ห่วย พอได้มีพอได้ใช้ได้เงินเนาะ พูดน้องตูมก็มาขับแอวเบิ่งสบายดีน้องละ <laughs> เออเพิ่นเอา
ตายข้ากับถือเจ็บ
เพิ่นส่วน
มันเนี่ย
ดินออกก่อนเนาะ
คือทำนี่ทำได้จะพร้อมคุดไทยคุณ มา
สว่างคิดว่าเพิ่นสิเอา อัน เครื่องมาตัดเอาเนาะเพิ่นสิเอาทั้งหากเลยพี่น้อง เอาทั้งหากมันเนาะ
คนเลยคิดได้ตัวไหนมาป้าไว้จืดตอนแดดๆร้อนๆป้าไว้ แม่งกระช่วงนี้มากดเอานางงาม
ต้นน้ำเต้าอันนี้กับบ่แม่นของแม่จรเนาะพี่น้องเพราะว่าเป็นของ เอื้อยของเพิ่นเอื้อยแม่จรผู้ที่ว่าเพิ่นบ่สำบายเนี่ยเนาะ เพราะว่าเพิ่น อยู่บนที่
เรื่อง
ที่นาเพิ่นเนาะ
เขาจะขึ้นผ่าเลย เขาจะประมาณโนสี่ ถ้าพูดเลย สามสิบแบบแข็งแข็งกว่านี่
อืม
ที่เอาเป็นหมากันนะหมา แบบเตรียมเลย โอ้ย
สว่างก็ยังบ่เคยเห็นตัวจริงจักเทื่อเนาะที่ว่าเพิ่นเอา เอาต้นไม้แบบบ่ตัดเนาะ ก็สิได้มาเห็นมื้อนี้พี่น้องเอ้ย คุณทางน้องจ้อยเพิ่นก็อยากเห็นมาเบิ่งเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> ยัง ยังสร้างบ่เล่นมาแซวๆแท้อยากเบิ่งบ่สบายดีเด้อ <laughs> สบายดีน้องจ้อย อ่า ทางน้องชาย สบายดีน้องชายล่ะ มาเบิดทีมเนาะยังบ่มาแต่สร้างแก้ว เพิ่นสงสัยเพิ่นสิบ่เคยเห็นจักเทื่อได้นี่เนาะ มาฟังเพิ่นเว้าก่อนเนาะ
เมื่อบาดคมเมื่อหลาย
ว่าดีอีกเทื่อ มาเบิ่งมาเบิ่งคือกันเจ้ากะ
เอาเรื่องนี้
เอ่อบัดนี้ยังเหลือแต่ห่มขามบัดนี้สิขายบ่ถ้าว่ามีคนมาซื้ออันห่มขามนี่ก็ได้ต้นขามนี่บ่ขาย
ใช่
<laughs> อันนี้น้องตุ้ม ไปเอาแป้อันขับปุ่นกับน้ำหวานอันนะ ซื้อมาฝากนะน้ำกระตารถเด้อ ชาเขียวนั่นของคอยนะ เออนั่นของคอย เพิ่นสิเอาไปปลูกบ่หรือว่าไปขายส่งออกต่างประเทศนี่เนาะ
บอกว่า พวกเราพวกคนไปปลูกไว้สวนน่ะนะตาม
ปลูกไว้สวน โอ
มันงามไห้ม อันนี้หน้ามันมางูงูมาเขาก็เขาไปได้เขาจะได้โกงเขาเขากอดกันแล้วก็เชือกมัดไว้แล้ว เอองามเลย้
โอ ว่าเพิ่นเอาไป
ตกแต่ง
ตกแต่งนี่ก็สิเป็นแต่เบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นก็ขุดไว้เติบได้พี่น้องเอ้ยนี่
ว่า ว่าน้องแก้ว
น้องจ้อยหากะเคยเห็นครั้งแรกบ่ ฮะหรือว่าเคยเห็นหลายเทื่อแล้ว <laughs> สมพ่อคนจะมาพากันเล่นมาเนาะ
เขาจะเพียง
ไปเห็นงานต่อบัดนี้
ทำงานต่อ
คุณแม่บัดเพิ่นมาอัน บัดเพิ่นก้นอีกจะว่าเบิ่งตอนนี้เพิ่นกำลังขุดอยู่ ไปไปหาหน่อไม้นะ คือเห็น ปอกหน่อไม้ไป
ฮะช่าง
สร้าง สร้างแก้วเอามาแต่บ้านเพิ่นบ่
เอามาจากบ้านเอามาแล้วหาต้มแกง
เออแกงให้เพิ่นกินยามเที่ยง
แกงแกงสุกิน
อืมเออเออเออ
ยังอ่ะนะ
<laughs>
ไปที่นี่ก็ถึงบ่
เราอะ <laughs> เอ้ยน้องตูบี้ถามบัดเอ็ดอันน่ะดึงหน้าดึงดังให้เบิ่งอยู่บัดนี้เนาะ
ไปเต้า
อ่า บอกพี่น้องแน่ ว่าสิเอาไปเฮ็ดหยัง
จักแล้ว
บ่จักคือกันบ่
อาก็จักคือกัน
เออ แม่จอนเพิ่นก็บ่จักคือกันเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย เพิ่นสิไปโซ่แบบ ไหนแบบหนึ่งได้เนาะ งานกะผู้ พันกันอยู่พี่น้องเอ้ย งามเนาะ มาวันนี้เพิ่นก็เอาไปให้น้ำอยู่บ่คือว่ามีคือว่ามีแต่เน่าแท้นี่ เคยเคยได้ให้น้ำอยู่บ่ คือผู้คือผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นตะกี้น่ะนะไปให้น้ำกินว่าเย็นนะ
จักแล้ว เคยได้
เออเพิ่นตัด
กินเงินเขียว
แน่แน่ว่าแต่สว่างหูคักขนาดพี่น้องเอ้ย <laughs> เป็นจังไดหูแม่จร ช่วงวะบ่บัดนี้
ไป
มีเครื่องข้างในบ่แกงหน่อไม้นะ
มีเบิด
อืมแซ่บแล้วบัดนี้เนาะ ยามเที่ยง แกงหน่อไม้ยามเที่ยง ไม่ไรบ่
ไม่ไรเพิ่น
อืม
ทั้งเครื่องแกงใหม่ทั้งนาง ขึ้นมาเฮาแกง
ช่วงนี้ก็คนสิมากินแกงหน่อไม้ไร่เนาะพี่น้องเนาะหน่อไม้ไผ่นี่ อาจสิบ่มีไผอยากเนาะ ถ้าเป็นหน่อไม้ไผ่หน่อไม้บงนี่สิประมาณเดือนหก แต่ประมาณเดือนอ่า เก้าเดือนสิบนี่เพิ่นสินิยมกินหน่อไม้ไร่ เพิ่นว่ามันแซ่บมันกรอบมันหอมเนาะ
โดย
กงน้ำเต้านี่เป็นของเอื้อยเจ้าแล้วเนาะแม่จอน
โดยของเอื้อยเฮา
เออ เนี่ยเราก็ได้เงินนั้นว่าไปรักษา
โดย
คือว่าวันพฤหัสบ่เราสิไปกวดเลือดอีกนะ
มูบ่ฮัดแต่ว่าเขามากวดเลือด
อืม สามพันก็ ล้านกว่าเนาะ เป็นเงินกี่บ้านเฮาก็ล้านปลายพี่น้องเอ้ย
นี่เราได้บริหารแก่ไปแล้ว
สองล้านผู้ใดวะ
ฮะ
ระหว่างนี้ สามเจ็ดสิบเอ็ดสองล้านผู้ใด
เอาคือว่าเงิน ลงหกแสนแล้วเดี๋ยวนี้
เจ็ดแสน
โอ้ยังเจ็ดแสนอยู่บ่ สองล้านเนาะ โอ้ยได้เงินบาทหลายๆเด้เนาะ <laughs> มาแลกกับเงินกี่บาทเฮานี่เต็มกลับมายะ ไปขึ้นไปเบิ่งหมอจะว่าไฟใหม่หมอได้บ่จักหึ
เนาะ เต็มหม้ออยู่
เต็มหมออยู่ติ
ข้างไว้
อืม มานั่งพี่ใช่ นั่งเตียงพี่ นั่งดิดน้ำในจักหน้อย วานนี้บ่ได้มา คิดฮอดไม่จน บ่ได้มาอีกมื้อนี้
น่าจะ
โอ้นี่บ่ บอกอยู่นี่บ่
บอกนี่
อืม
มันทุบเองอ่ะคุณหน่อยก่อน
กูไปให้งัวติ งัวกินอยู่ได้กับหน่อไม้นี่ก็ได้
มันจะจุดพระจิมมันแห่
โอ้ยจูดเห็นยังกูไปให้งัวกิน
มันจะจุดพระจิม
โอ้เสือเพิ่นเซ็กซี่ขนาดเนาะ
เลย
<laughs> ซื้อเองบ่ คือ
เขามาให้
โอ้ มาให้ก็มาให้อันว่า เข้ากันนี่นี่ได้เด้กับเจ้า
โดย
<laughs> เป็นจังได้เอื้อยนั่น ผู้เพิ่นบ่สบายนั่น
ใครเนี่ย
ใครแน่บ่
โดย
เออแน่ดีแล้วฉัน
แต่แต่ แต่ละคืนมันจะไข่
แต่ละคืนมีแต่ไข่
โดย
อืม
เมียคอย
ไปแต่อุกน้ำเพิ่นเนาะเพิ่นก็ได้ มันไข่แน่เนาะเพิ่นได้เงินขายอันว่ากุกน้ำเต้าเลยเนาะ
โดยประชาเองเพิ่นแล้วบัดนี้
อ่า เมื่อวานนี้น้องเด็กมาอยู่บ่เมื่อวานนี้
บ่
มามาดินน้ำนี่ได้
บ่มา
อืม ข้อยก็บ่ได้ติดตามเบิ่งในช่องหมู่เนาะ อันข้าเพียกแน่เมื่อวานนี่ก็ได้เลยบ่ได้มาหา
โดย
มีข้าวเช้ากับหยังมื้อนี้
เฮาน่ะไม่กินได้
อ่ะรถหุ่นบ่
มาแต่เฮาแต่มาแต่เอาพื้นไปกินพื้นไม่งิ้วเด้ พ้น พื้นละข้างคือไม่บืน
เออพื้นไม่งิ้ว
คือไม่งิ้วไม้หนึ่งเข่าไม้กระตา เฮากูหนึ่งเฮาหนึ่งเฮาหนึ่งชุบบนเช้านะครับหนึ่งชุบอยู่แต่ปืน
อืม
มันไม่พื้นนะมันไม่พื้นเข่านะเข่าของเข่า
อืม
ขาก็เน่า
บ่มีทานกับบ่มีติ
ทางก็บ่มีเตา
อืม มีทานหากบ่มีเตา
บ่มีเตา
ทานน่ะมีเนาะโอ้
คือ มีตั้งพื้นนะตลอดนะ
เออ คือว่าได้เนาะแถวนี้มันก็บ่ได้ใกล้โคกปานใดเนาะโคกก็แม่นว่านาเพิ่นเนาะก็บ่กล้าไปหาฟืน
โดย นี่นะเพิ่น แนวเขาเฮ็ดนะเขาปลูกมันนี่นะ
นาเพิ่น เออ ถ้าว่าไปหานี่เพิ่นก็ห่วงห้ามอยู่บ่ หาได้เอิ้นผัวแล้วเลย
ฮะ
เอาในมันบอก เอาเอาเปลือกนอกมันเนาะ
ยาย
อ่า
เปิดเอิด
<laughs>
อ้าวบ่ได้ปืนเราปืนปืนละ
จะไปเอื้อยอันว่า เอื้อยน้องกันแท้บ่นี่
โดย
บ่คือบ่คือกับเจ้าเถอะซั่นเนาะ
ฮะ
คือบ่คือกัน
บ่คือกันบ่
เออเชียงก็ว่า
ฮะนี่ก็
เออ
คือกับผู้ละบัญชีปลาอีวอนนะคือน่ะน่ะคือกัน
น่ะเออ หน้าก็บ่คือเขาบอกคำจาก็บ่คือ
เลย
ข่อยว่าแม่นอยู่บ่เอ้ยกับน้องข่อยว่า <laughs>
ให้นะฮะน่ะคือกับอีวอนชิมไลอันนี้
อ่า เขาบอกคำจากกันแบบเดียวกันบ่
โดย
ให้ไผบ่เป็นแบบแบบนี้บ่ผู้นั้นกะ
ก็ผมผมก็บ่ได้ให้ไผดอก
เออ กันผู้วันบ่บ่สำบายแต่ ให้เก่งอยู่บ่เจ้าวะ
ก็
หืม
ก็ให้เก่ง
<laughs> ขนาดเสียงนะเป็นขนาดคนเป็นไข้ได้นี่
ก็เป็นไข่ก็คือซ้ำซ้ำคือบักเลยใหญ่แหละแม่นเลิศอ่ะ
เออคันคันแม่นคันแม่นโบเป็นไข้เนี่ยซ้ำกันกับปากเลย
เลย
อืม เนาะขนาดเป็นไข้ได้นี่เสียงเพิ่นยังเจนๆอยู่ แน่ก็จังว่าแม่นอยู่บ่เอ้ยกับน้อง <laughs> คันแม่นจอนี่ คือสิให้ไผบ่เป็นนะเนาะ
ฮะก็ บ่ได้ให้ไผดอกฮะนะ
อืม เพิ่นมาขายอยู่นี่บ่ในถั่วดิน
โดย
อืม เออในถั่วดินนั่นว่า เม็ดมันสีม่วงนี่แซ่บได้แซ่บกว่าอันว่าสีขาวเลย
โดย
แซ่บอยู่บ่เลย
ใช่อยู่
อืม ฮู้แล้วบ่ว่าเพิ่นเอาไม้ไผ่บ้านมาเฮ็ดหยังนี่ ยังบ่ฮู้เลย
บ่ฮู้ว่า
เพิ่นมาเฮ็ดหยังเนาะ
เออเนี่ยมันบ้านเนาะ
อืม
เฮ็ดไม่กันยาให้กันยาแล้วก็หอปูปูนอน ข้างมานอนเด้
อืม ร้อนเนาะมื้อนี้เนาะ
ฮะ
อากาศสีร้อนอ้าวอยู่ได้มื้อนี้ บัดฝนบ่ตกบัดร้อน บัดฝนตกบัดไปยากมายากเนาะ ได้ก็บ่ดี มีไผแน่มาหามื้อนี้ บ่แม่จอด
อืม
มีไผแน่มามื้อนี้
พอไปยัง
มาเวียง
โดย
เออ
ชูใช้
อยู่ใส่
แล้วก็
มาแล้วบ่ลูกชายบ่อยนะ
ค่ะมาว่านนี่
คนไหนยังมาฝาก
ได้สังแต่จะทำมาแล้วแหละ
<laughs> ทั้งบอกแต่แต่แต่หำเหรอ <laughs> โอ้ วันนี้ได้สิมาอีกบ่มีเนาะ บ่ได้เถียงกันบ่มาหากันเลยเถียงคือเก่า
บ่แล้วเฮ็ดคือเก่าแล้ว
เออ เถียงแล้วเลย
มาว่านนี่ก็บ่าวบอสบ่าวคมแพทย์แล้วก็บ่าวบอย
อืม <laughs>
บ่าวบ่าวบอยบ่าวบอยเพิ่นชื่อ บ่าวบอยเพิ่นชื่อก็เลยมาผาก
อืม ไอ้สิมาอีกบ่มื้อนี้เนาะ
จัก
คือว่าได้ยินมาเวียงว่าเพิ่นมีงานเฮ็ดอยู่บ้านเพิ่นว่ะ
โดย
แต่บ่ได้มาดอกแค่มื้อนี้
บ่ได้มา งานนังเด้
จากจากงานไปจ้ะ เดี๋ยวหัวเลยเนาะแม่จอนก็ชากว่าอีหลีเองจ้ะ <laughs>
อืม มันคือว่าจอกไงเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ไอ้
เออ เออบ่ได้ให้บ่ก็บ่หยอกแล้วก็
บ่าวบอยอ่ะ บ่หยอกเราจื้อ
อืม
เอ้า
<laughs> เออตอนข่อยมานั่นที่สวนทางกับเรานั่นเรามาแต่ในเมืองพาเมียเราไปตลาด
โดย
เห็นเมียเราสอนถ่ายอยู่ เออ สงใจผู้ใด พาเมียเมื่อเฮือนเมื่อชานผู้ใดสิมาหาเจ้าอีก
โดย
มีกระดูกหมูใช่อยู่บ่แกงหน่อไม้นะ
จักสั่ง
อืม
จักได้
อาจจะต้มไว้ให้เพิ่นซื่อบ่ให้เพิ่นแกงเองบ่
ต้นไม้สิ ต้นไม้ก็ มีเกลือแกงไม้ก็เปิดแม่นาง
อืม
ให้แกงมีกระดูกใช่เลยจ้าแล้ว
อืมบ่แซ่บแล้วก็ยาแซ่บ
โดย
แซ่บบ่แซ่บก็กินโดนแล้วแกงให้ได้เนาะ
อืมน้องจากแค่คิดแล้วแล้วมาแล้วมาก็แกง
อืม ถ้ามีกระดูกหมูจะดีห่วยมันและชุดน้ำโกโก้เลย
เออมันแค่ หลักไม้แกงก็กิน
อ่า ปลาเด็กมือนัวค่ะจีดอกเนาะ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อเนาะ ก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างและก็บ่ข้ามโฆษณานำเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็พบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสบายดีแม่จอน
สบายดี
<laughs>